สวัสดีค่ะ สอนถักโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ ช่องนี้จะเป็นการแบ่งปันในเรื่องของการถักโครเชต์เป็นชิ้นงานต่างๆนะคะ ในที่นี้ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการถักโครเชต์ ดอกหกเหลี่ยมเป็นเสื้อนะคะ เราจะถักเป็นเสื้อกัน วิธีการถักดอกหกเหลี่ยมต่อเป็นเสื้อนะคะ จะค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่ ฉะนั้นแนะนำให้ดูวิดีโอให้จบทุกตอนก่อน แล้วถึงค่อยลงมือถักตามนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 38-40 นิ้ว ต้นแบบนะคะจะอยู่ที่รอบอกจะอยู่ที่ 38-40 นิ้ว รอบวงแขนจะอยู่ที่ 18 นิ้ว แล้วก็ตัวยาว 17 นิ้ว จะใช้ไปทั้งหมดประมาณ 102 ดอกนะคะ อันนี้ตามไซส์ของคนถักนะ ถ้ารอบอกนะคะเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ต้องใช้วิธีการคำนวณโดยการ เมื่อเราถักสำเร็จเป็นดอกแล้วเราจะต้องมาวัดนะคะว่าดอกที่ได้เนี่ย เราจะต้องใช้กับรอบอกของเราทั้งหมดกี่ดอก อันนี้เราจะต้องคำนวณเองนะคะ ลักษณะของดอกจะเป็นดอกหกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็ในวิดีโอก็จะสอนวิธีถักดอก แล้วก็วิธี ต่อดอก แล้วก็วิธีต่อให้เป็นตัวเสื้อ เสื้อตัวนี้ครูใช้ไหมไปประมาณ 150 กรัมนะคะ ต้นแบบใช้ไหมเส้นเล็กเบอร์ 16 นะคะ ถ้าเป็นสหสินก็จะเป็นเส้นเดี่ยวนะคะ ครูได้ปักตะกร้าไหมแล้วก็ปักตะกร้าเข็มไว้ให้ในทุกๆวิดีโอนะคะ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ เป็นวิธีการถักค่ะ